ตีนกะเพราเรียบร้อยครับพี่น้อง บัดนี้ก็เอาขึ้นไปล้างเฮ็ดความสะอาดแล้วก็เผาแก๊สเก็บรายละเอียดครับ มันสิสะอาดขึ้นแล้วก็งามกว่านี้เอา เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเทิงต่อพี่น้องบัดนี้ ความแซ่บมันอยู่ในหนังนี่แหละครับ ซิมมึงก่อน อื้อหือ สืบเนื่องจาก อี พี ก่อนครับพี่น้องที่เฮาเตรียมความพร้อม ที่เฮาเตรียม อ่า จีหางงัว จีตีนงัว ตีนจุ้ม เดี๋ยวเฮาสิต้มเปื่อยไว้ครับบัดนี้ แล้วก็สิพาพี่น้องกินเพราะว่ามันต้องใช้เวลาครับ เดี๋ยวเฮาสิลองต้มเปื่อย ต้มเปื่อยตีนจุ้มครับ มันสิเป็นเอ็นแก้วเป็นหนัง อันนี้แหละครับ ที่เขาเอาไปเฮ็ดส้มตีนครับพี่น้อง อันตัวนี้ล่ะที่เขาเอาไปเฮ็ดส้มตีนครับ เขาก็ต้มเปื่อยมาแล้วก็มาปรุงเฮ็ดเป็นส้มตีนตามนี้ เดี๋ยวป๋าแจ๊คสิต้มเปื่อยตีนจุ้มครับ แอมแจ่วพริกผงแจ่วขม ถ้ากินน้ำกันตอนแรงไปพี่น้องครับ ก่อนเริ่ม อี พี นี้คือเก่ากับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยน้ำแน่ไปลงมือเฮ็ดน้ำกันกับพี่น้องครับ ต้มไว้ครับ ตุ๋นถ่าน เอาลงไปเลย เอาครับ ตุ๋นถ่านไว้ครับบาดนี้ปล่อยให้เดือด แล้วจังมาเบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อน <laughs> โอ้ยดิน <laughs> ดินพี่น้องดิน โอ้ยหลังจากตุ๋นไว้แต่แต่เย็นครับ พูนะ น่าจะอ่อนแล้ว น่าจะดึนดึนดึมดึม น่าสิเปื่อยแล้วครับ พอต้มเปื่อย ตีนจุ้ม ตีนวัว มาบ่ครบโตได้สามอันอีกอันนึงเขาเอาไป อ่า เหลืองอ้อยๆ เอ้า เดี๋ยวขอเวลาจับแต่งจานเตรียมจานครับพี่น้อง ยังฮ้อนอยู่กินได้อยู่บ่บุ เดี๋ยวมาซิมน้ำกันครับ เสียงกับแก้กับห้อง แล้วล่ะครับพี่น้องครับ ปอ ตีนจุ้ม <laughs> ตีนวัวได้มาสามตีน เอาครับ กว่า กว่าสิได้กินนี่ต้มไว้แต่แต่เที่ยงพอได้นะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ เกือบทุ่มนึงแหละ จังได้พาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน เอาครับ ก่อนเริ่ม อี พี นี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสย Official นำหลายๆนะครับ มื้อนี้เฮา เมนูต้มตีนจุ้ม ตีนงัวครับ แอมแจ่วส้ม ลองซิมเบิ่งไปได้ คือปกติตีนอันนี้ เขาสิเอาไปอ่า ไปเฮ็ดส้มตีนครับ เขาต้มแล้วเขาสิไปเฮ็ดส้มตีน ตอนนี้เฮาลงมา กินกับแจ่วส้มลองเบิ่งมาพี่น้อง เมนูแบบนี้แน่นอนครับ ต้องข้าวเหนียว มาพี่น้องกินนำกันครับ ลงมือเลย กดติดตามแล้วกับลงมือกินนำกันครับ ลองเบิ่งดูเนี่ยนะ ไปเปื่อย ความแซ่บมันอยู่ในหนังนี่แหละครับ ซิมมันก่อน อือหือ อืม กิน กินตีนยังกับบ่แซ่บสำนี้หรอก <laughs> พี่น้องเอ้ย นะครับ มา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  ลงมือเลยนะครับพี่น้องครับ อืม จ้ำแจ่วส้มน้ำดูบัด อืม ของแซ่บอีดี หูงี้ว่าแซ่บ หามาเห็ดกินแต่เหิง นะครับ นะ เปื่อยพอดีเลย อืม เจ้ากระส้มปิ๊ด น้ำต้มเป็นอะไร น้ำต้มกับสูตรคล่องคอขนาดครับท่านผู้ชม นะครับ ข้างในก็เป็นเอ็นมาแล้ว เสียงรถแห่ <laughs> เพิ่งฟื้นเพิ่งกินข้าวได้เลยนี่ เมื่อคืนบุญบ้านครับ บุญบ้านป๋าแจ็คเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหอาการอยากนัก อืม เสียงรถแห่กับมาตะไกลพี่น้องช่วงนี้หน้าบุญครับ เทศกาลสงกรานต์ พี่น้องเดินทางไปทางใดก็ให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ พี่น้องดูแลเจ้าของครับ ช่วงนี้งานรื่นเริงกินแต่พอดีเที่ยวให้สนุก <laughs> ยังม้วนเมื่อคืนกระตับมาอยู่ <laughs> เสียงเพลงดังขึ้นดังขึ้น เอ้าเป็นยังครับ มีรถแห่ให้ฟังเสียงเพลงให้ฟังกินข้าวไปพร้อม ช่วงนี้งานบุญงานทานหลายเลี่ยงมาได้ครับเสียงเพลง เสียงดนตรี แซ่บเลยพี่น้องนะ ข้างในก็สิมีความเป็นเอ็นเป็นเจลาตินเด้งๆนุ่มๆกันนี่แหละครับคุณนะ พอดีเลยยังฮ้อนอยู่ได้นี่ขนาดนั่งท่าตั้งเฮิงเลยป้าเย็นก่อนจะนวดจะมากินอยู่ กินไปพร้อมฟ้อนไปพร้อมเลยบ่ ต่อจาก อี พี ก่อนครับ ตอนเตรียมเป็นอะไรฝากพี่น้อง กลับไปชมคลิปก่อน ป๋าแจ๊คพาเอาหางงัวกับตีนงัวมาจี้เตรียมความพร้อมเป็นอะไรไปเบิ่งคลิปก่อนได้เลยครับ นี่แหละครับนี่ความแซ่บมันอยู่ในนี่แหละนี่ครับ เห็นไหมครับเอ็นไปเปื่อยเด้งๆนุ่มๆนี่ป่ะ ควันจุ้ยๆเลย ก้อนเอ็นไปเปื่อย เอากับแจ่วส้มแห้งคัก ฮ้อนฮ้อน อือหือ อืม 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 พระเอกอย่างอเล็กยังหามากินเด้อครับยังไปกินเด้อต้ม ต้มแซ่บตีนควายผู้ของเขาเพราะว่า ของป๋าแจ๊คเป็นตีนงัว อืม คักแท้ อืม ฉีกฉีกนะครับฉีกอ๋อนะครับเอ็นฮะ เอ็นเด้งเด้ง เด้งเด้งเลย ดูดเขาตีน <laughs> คือมิดแล้วล่ะเสียงรถแห่บาดนี้ คลิปนี้ขอใช้มือนวลอย่างเดียวเลยนะครับพี่น้องขออภัยน้ำเนี่ย ขออภัยน้ำหลายๆต้องแบบนี้ครับมันจังสิสะใจมันยังถึงใจ เสียดายเขาเอาไปข้างนึง มันงั้นสมาคม <laughs> มัน มันสิมีความลีนหลายกว่าคากิครับมันจะมีความลีนหลายกว่าตีนหมูว่าง่ายเพราะว่ามันสิบ่มันคือคือหนังหมูอะนะครับ แล้วก็มันสิมีความเด้งความหนึบของเจลาตินนี่หลายกว่า อ๋อสามตีนฮอตอิ่มอักลากกูละเนี่ย มาดึงรุดออกมาเป็นตอนเป็นตอนเลย อืม บ่ได้หั่นเลยดึงฉีกเอาเลย อืม อืม แห่งนวลแห่งแซ่บท่านผู้ชม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คนำเด้อครับแซบเซอร์ Official ครับฝากน้ำมันลายครับ อืม วันที่สิบห้านี่ มีเหมาบ่อครับ มีเหมาบ่อ กดติดตามไว้เลยเพื่อสิบ่พลาดคลิป เหมาบ่อรอบหน้าครับ กระดูกติดเอ็นมันนะ อืม คนดับดีเคยเห็นไผ่นั่งแหนดีนพี่น้อง <laughs> อืม อ๋อแซบแซบครับอ๋อครับเลือแต่หนังเลยกระดูกออกหมดแหละนี่เป็นตอนเลยพุ่นนะครับ พุ่นนะ อันนี้หนังมันล้วนๆเลยหนังเอ็นเจลาตินเด้งๆเลยพุ่นนะครับ ฉีก ง่ายๆเลย อืม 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 เสียงโทรศัพท์ห้องอื้อ สงสัยเจ๊โซดาโทรมา อืม แซ่บ แซ่บอีหลีครับฮู้ว่าแซ่บมานี่หามาเฮ็ดกินแต่เฮิงแล้ว เสียอย่างเดียวมันต้อง เสียเวลาเฮ็ดเฮิง กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดดอกนี่เสือ นะครับ เอาเอ็นออก เขาเฮ็ดส้มตีนเขาก็สิต้มแค่นี้แหละครับแต่ว่าบ่ถึงกับเปื่อยปานนี้ แล้วเขาก็สิลอก เอาไปปรุงตามขั้นตอนเฮ็ดส้มตีน เขาไปเฮ็ดส้มตีนกระปุกเป็นร้อยบ่ได้พี่น้องเอ้ยเขาขายฮะ อ๋อพุ่นนะ เข้าตากูซะละ แมงจีนูนก็บินมา แมงกี่ควายบินมา <laughs> อย่าเพิ่งกวนตอนนี้ กำลังได้ฟิล ครับ นะครับ ดู <laughs> ดูทั้งเล็บตีน ไฮไลท์ครับไฮไลท์ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ เอากระดูกออกก่อน นะครับ เอ็นติดกระดูกอ่ะ ความเห็นความเด้งความดึงบ่ครับคุณนะ นะ เข้ากันกับแจ่วส้ม เกลี้ยงตับอีพีนึง แม่ได้มาครบสี่ตีนสงสัยบ่หมด คำท้าย เป็นเมนูต้มตีนจุ้มต้มเปื่อยตีนจุ้มครับ ต้มเปื่อยตีนวัว แอมแจ่วส้มข้าวเหนียว <laughs> มันที่ปาก ถึกใจผ่าน แซ่บเลย การันตี แซ่บ อ้าว ถึกใจครับ สรุปแล้วว่า เมนูนี้ผ่านอีกหนึ่งเมนู แซ่บ หากินยาก พี่น้องหาซื้อยากพร้อม เชื่อเลย เพราะบ่ค่อยมีให้ดอก ส่วนหลายก็ได้กินก็เป็นส้มตีนใส่กระปุกใส่ถุงไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะ สำหรับ อี พี นี้ครับ <laughs> ก่อนจากกันไปครับ อี พี นี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ขอบคุณทุกยอดติดตาม ขอบคุณทุกยอดไลค์ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ที่ทางให้กำลังใจและก็แนะนำติชมกันเข้ามา เอาเป็นว่า อี พี หน้าป๋าแจ๊คสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังกิน อี พี หน้าป๋าแจ๊คสิพาพี่น้องไปเที่ยวไส อี พี หน้าทีมงานแม่จมสิเฮ็ดกิจกรรมหยังกันครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยนำและกับแซบเสย Official ทีมงานแม่จมนำหลายๆ กลับมาพบพ้อกัน อี พี หน้าคือเก่าแน่นอนถ้าพี่น้องกดติดตามบ่พลาดแน่นอนครับพี่น้องครับสำหรับ อี พี นี้ก็ไปละครับ ขอบคุณหลายๆครับ พบพ้อกัน อี พี หน้านะครับ แซ่บถึกใจป๋าแจ๊คอีกแล้วท่านผู้ชม